ในช่วงของ Solar Roof ช่วยชาตินะคะ เราพาท่านผู้ชมมาเยี่ยมบ้าน ผู้บริหารโครงการซอฟต์แวร์นะคะ คุณบุญเกียรติกันค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ
ค่ะ คุณบุญเกียรติขายไฟจาก Solar Rooftop ได้หรือยังคะ
ได้แล้วครับ
ได้แล้วนะคะ เริ่มติดตั้ง Solar Roof เนี่ยตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
ตั้งแต่ปลายปี 2556 ครับ
ตั้งแต่ปลายปี 2556 แล้วขายไฟจริงได้เมื่อไหร่คะ
ได้ตั้งแต่เมษา 2558 ครับ
ใช้เวลาเป็นปีเพราะอะไรล่ะ
มีติดปัญหาเรื่องรง4ฮะตอนนั้นก็เลยทำให้ช้าลง แต่ว่าทางรัฐบาลก็สามารถยกเว้นตรงนี้ได้ ตอนนี้ก็เลยคล่องตัวมากขึ้น
ตอนแรกก็คือติดขัดเรื่องของปัญหารง4และพอภาครัฐยกเว้นรง4ก็เลยทำให้เดินหน้าได้นั่นเองนะคะ ตอนแรกที่เราตัดสินใจจะติดตั้ง Solar Roof เนี่ย ตรงนั้นมันก็มีแผงมากมายจากทั้งของประเทศจีนของประเทศต่างๆนะคุณบุญเกียรติมีหลักเกณฑ์ในการเลือกแผงโซลาร์เซลล์ยังไงคะ
หลักเกณฑ์ง่ายๆเลยค่ะคืออยากจะเลือกแผงโซลาร์เซลล์ที่มีคุณภาพดีใช้ได้นาน ก็เลือกของญี่ปุ่นของเคียวเซล่าอินเวอร์เตอร์เลือกของเยอรมันครับ SMA
แล้วติดไปกี่กิโลวัตต์
ติดไป 7.3 กิโลวัตต์ครับ
ติดตั้งกี่จุดคะ
ติดตั้งไป 3 จุดครับ คือทางเจ้าหน้าที่มีมาที่นี่แล้วก็ดูว่าต้องติดตั้งตรงไหนที่ได้ประสิทธิภาพดีที่สุด
คือเจ้าหน้าที่เขาจะมาสำรวจหลังคา แล้วก็จะมาวิเคราะห์ว่าตรงไหนได้แสงดีที่สุด ได้ไฟฟ้าดีที่สุดใช่ไหมคะ สัญญาขายไฟนี่ก็คือยาวถึง 25 ปี แนวคิดที่จะติดตั้ง Solar Roof จะลงทุนตรงนี้เนี่ยเพราะอะไรคะ
มี 2 อย่างฮะ1คือการลงทุน 2 คือการที่เรารักสิ่งแวดล้อม อยากจะใช้พลังงานสะอาดครับ
ลงทุนนี่กี่ปีคืนทุนคะ
ประมาณ 8-9 ปีครับ
ประมาณ 8-9 ปีคืนทุนนะคะ แต่ที่สำคัญกว่าเรื่องของเงินคือว่าเราเป็นคนคนหนึ่งแหละ ที่ผลิตไฟฟ้าด้วยพลังงานสะอาดนะคะ ช่วยลดภาวะโลกร้อนได้นะคะ เยี่ยมเลยแนวคิดนะคะ วันนี้ขอบคุณมากค่ะที่เรามาพูดคุยนะคะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะ เดี๋ยวพักสักครู่ค่ะท่านผู้ชมค่ะช่วงหน้ามาอัปเดตในแวดวงพลังงานค่ะ ร่วมส่งเสริมการใช้พลังงานแสงอาทิตย์โดย โครงการสินเชื่อติดตั้ง Solar Roof ช่วยชาติ ธนาคารกรุงไทย SPCG จำกัดมหาชน